Bangkok Star ครับ
Bangkok Star
ครับ
วันนี้เขาบอกว่าเขาจะแจกคันนี้
วัน งานเปิดร้าน grand opening วันที่ 30 นี้ครับ
30 นี้
30 นี้ครับ ก็จะเป็นการ ซื้อ gift voucher
อ่ะฮะ
10,000 บาท จะได้รับบัตร
เอ้ยอย่าเพิ่งบอกดิอย่าเพิ่งบอกดิ
10,000 ไม่บอกอ่ะไม่บอกก็ได้
อย่าเพิ่งบอกแต่แจกคันนี้
แจกคันนี้แจกคันนี้
ตามคันนี้มาดูแต่เราอยากให้ดูคันนี้ก่อน จานตามมาตามมา
มีโชว์อะไรไง
วันนี้ผมบอกแล้ว วันนี้ผมจะเอาสิ่งนี้ จานต้นแนะนำหน่อย
เวฟ100ครับ
<laughs> เว็บเหรอจานหมดกัน จานต้น
มันเป็น ฮาร์เลย์ ตัวเทพ ที่สุดตอนนี้ในเมืองไทยก็ต้องยกให้คันนี้ครับ
อ่าฮะ
ก็ของแต่งราคารถรวมของแต่งราวๆก็ประมาณ6 ล้านกว่าเกือบ7 ล้าน
ก็ต้องบอกแล้วถ้าถัวเฉลี่ยเลยก็คันนี้เหยียบ7 ล้านกว่า
เยี่ยมเหยียบ7 ล้านครับ
ถ้ารวมของแต่งเอาที่ถอดออกถอดเข้ามารวมกันนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้แต่ตอนนี้เปล่าๆเลยเนี่ยจะมี6 ล้าน
ประมาณ
แต่ผมสามารถทำสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้มานาน
จะหมุนจะหมุน
รู้แม่รู้ทัน อันนี้อันนี้ นี่แหละสิ่งที่ผมอยากได้เนี่ยอยากได้อันนี้
อยากได้เครื่องหมุน
อยากได้เครื่องหมุน <laughs> สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า เราจะโอ้ พอครับพอกันครับพอกันครับเริ่มเวียนหัว ปั๊บ เรามาดูของแต่งนิดนึง วันนี้เข้ามาถึงปุ๊บเห็นอะไรไหม
9 ขีด
10 ขีด
9ครับอันนี้9อันนี้เป็น9อยู่ไม่ถึงโล
ไม่ถึงโล
ยังไม่ถึงโล
ไม่ถึงโลไม่ถึงโล
ยังไม่
นี่การัน
เป็น 9อยู่
ถึงโล
ตีด้วยแสงบันเทิงแล้วว่าไม่ถึงโล
แต่มีสิ่งหนึ่งอยากจะบอกนะวันนี้ เราจะมีโอกาสได้เห็นของที่ยังไม่ใครได้เห็นมาก่อน
คือ
คือ10 ขีด
คือ1 โล
โลนึงแล้ว
1 โล
1 โล
ราคา
1,300,000 บาท
1,300,000 บาท
อย่าตกนะอย่าตกนะไม่มีหุ้นนะไม่มีหางนะ
แตะตัวถือว่าเหมือนทำบุญแตะตัวแล้ว
อย่า ไปเกี่ยวอย่าไปเกี่ยวก๊อฟ
แตะตัวก่อน
นี่คือจะหารที่แกตัวจะหาร
อันนี้ดีกว่าอันนี้เจ๋งกว่าอันนี้รู้เรื่องปะเดี๋ยวถือดีกว่า
เหมือนกัน
ไม่เหมือน
มือไม้สั่นเลยอะ
เหมือนกันคนละสี
ไม่เหมือน
ไม่อันนี้เป็นตัว prototype อยู่
อันนี้คือ prototype
ถ้าภาษาวัยรุ่นรถไอ้เนี่ยรถ
เขาเรียกว่าต้นแบบ
ต้นแบบ
ต้นฉบับ
ต้นฉบับต้นแบบที่จะใช้กับ MotoGP ปีนี้ เราเห็นก่อนเราได้จับก่อนสัมผัสก่อนใน MotoGP นะคือตัวนี้เลยนะตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ ก็คือเหมือนกัน
ราคาเท่ากัน
ราคาใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้จะแพงกว่านิดนึง
จะใส่คันไหนเนี่ยถามจริง
บอกได้ไหม บอกก็กลัวอาจารย์ดิ
นี่เขาจะใส่คันนี้เขาจะสอบ9 ขีดต่อใส่10 ขีดได้เร็วได้โลนึง
เฉพาะ คาลิเปอร์อย่างเดียวนะ1.3 ล้าน คู่หนึ่ง 1.3 ล้าน
เฮ้ยใจเย็นจะใส่กระเป๋าอีกแล้วจะให้ยามันใส่ไม่ได้
เอาเราก็ไปคนละ
ใส่นี่ใส่ประตูดิใส่ด้วย
เราก็ไปคนละข้าง
นี่มันเต้นคู่ไอ้เต้นคู่
คนละข้างคนละข้างคนละข้าง
จบเลยนะถ้าใส่ไป
จบข่าวแล้ว 700,000แต่ที่สำคัญยังมีที่นี่ยังมีของดีของเด็ดอีกเยอะแต่อย่างที่บอกว่าคันนี้แต่งเยอะมากคันนี้มูลค่าประมาณ
คนละข้างคนละข้าง
5-6 ล้าน 6 ล้านกว่า
ครับ
ของอย่างที่บอกแล้วเออลินมั่งของแต่งมั่งแต่ตามสไตล์น้าแมน เฮ้ย
เปลี่ยนติดเลยเขาจะเป็นเจ้าของ
ดูของแต่งดูของแต่ง อันนะอันนะอันนะ
เป็นไง
ไม่เรียกให้ดูด้วยเลย
จะเป็นเจ้าของ
ไม่เรียกดูด้วยต้นบอก ฮะ
ไม่เรียกให้ดูด้วยเลย
พ่อจ๋ากลับบ้านด้วย
ใช่
พ่อจ๋า
บางคนอาจจะไม่คิดว่าผมตอนนี้ผมมาทำเพื่ออะไรผมมาเพื่อสิ่งนี้ครับ แท่นหมุน
ฮะ
แท่นหมุน
ไม่ได้มาดูรถมาดูแท่นหมุน
เปล่าอยากได้แท่นหมุนกลับบ้าน
ตาสะเบียนหัวเลย
เวียนหัวป่ะ Good morning Hi San. Everybody welcome to the Bangkok Star, but because I want to show you everybody this Harley Davidson is really expensive, 6 million baht. This for the ethanol, everything, the suspension, shock, caliper.
อ๋อ
แปลหน่อยดิ
อ๋อโถเอ้ย
แปลนี่อาจารย์ต้นโอ้โห
คำเดียวหมุนได้
คำเดียวคือ
หมุนได้
น้าแม่บอกว่า
หมดได้
ฮาเล่มันหมุนได้
โอ้โห อาจารย์ต้นขายง่ายเลย แต่ที่วันนี้อยากนำเสนอจริงก็คือเรื่องของ
อย่าเดี๋ยวตกปืนไม่มีหารนะไอ้เนี้ยไม่มีหารอย่า
1.3 ล้าน และเป็น prototype ด้วยมันคือ prototype ที่จะเห็นใน MotoGP เนาะอาจารย์ต้น
ใช่ครับ
สายบันเทิงคุณคิดว่ายังไงครับ อาจารย์ต้องโดนแล้ว
ให้ผมใส่เหรอ ให้คนจีนใส่ดีกว่าถนัดกว่าผมไม่ถนัด ผมไม่ถนัดอ๋อเขาใส่แล้วเขาใส่แล้วเขาใส่แล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
มีใส่แล้วมีใส่แล้วนี่ไงมีใส่แล้วมีใส่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูหน่อย
ตกนะไม่หาร
มีใส่แล้วมีใส่แล้ว
หารดิ
ไม่หารดิก๊อฟไม่เกี่ยวดิก๊อฟแพ้
อ๋อนี่10 ขีดอันนี้10ขีดอันนี้โดนไปเท่าไหร่
1.3 ล้านครับ
ล้านสามครับ
กับ Honda CBR 1000
ทำไมโชคมันใหญ่จังอะ
Fireblade
โชค MotoGP
เป็น MotoGP
โชค MotoGP อีก 700,000
พี่เครู้ราคาจริงนะเนี่ยขับปะเนี่ย
โชคนี้2 ล้านเหรอ
2 ล้านน้ำเดียวผิดแล้ว
จริงเหรอเอ้าแล้วไอ้คันที่อยู่ข้างในนะ
ไม่ใช่ครับ
ถูกกว่า
รู้สึกว่า
เอาเฮียแล้ว
อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย
เอาตัวใหม่ล่าสุด2 ล้านฟ้า
มือสองด้วยนะไม่ใช่มือหนึ่ง
โช้คโมโต้
MotoGP ตัวล่าสุดเลย
2 ล้าน 1.3 ล้าน แล้วไม่รวมจานนะ
ครับไม่รวม
จานนี้อีกประมาณ
จานไม่แพงครับจานนี้50,000
50,000คู่ 50,000ก็เท่าไหร่วะ2 3 4 5 3 ล้าน
3 ล้าน 3 3 ล้าน 3 5
ปั๊มบน
ปั๊มบน
300,000
300,000
3 ล้าน 6
3 ล้านโอ้โหมอไซค์กี่บาทนะล้าน
ล้านหนึ่ง
100,000
เกินไหม นิดนึง
อาร์มท่อ
อาร์มยังเดิมอยู่
ล้อแมกนีเซียม
อาร์ม ล้อแมกนีเซียมอีก100,000
300,000
กูสาตีราคาถูกแล้วนะยกคันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่จบเลยนะคันนี้
ยังไม่จบ
เดี๋ยวจบแล้วให้น้ามาถ่าย
เดี๋ยวนะ2 3 4 3 ล้าน คันนี้อยู่นะ4 ล้าน
ประมาณ
คันนี้4 ล้าน CBR Fireblade 4 ล้านบาท4 ล้านบาท
เอากลับบ้านเลยไหม
รับเช็คปะ
รับครับ
เช็คผมเด้งชิบหายเลย แม่งเด้งใส่กระเป๋าแม่ง พร้อมเด้งเลยอะ
ไม่ตีออกเลยฮะ
ตีปุ๊บแม่ง ไปถึงแบงค์บอกน้าไปเล่นนี่กันปะ กลับบ้านเฮ้ยโอ้โหเนี่ยไฟเบดสายโหด4 ล้าน เอาตรงนะ สมัยขี่ R1M เนี่ยตอนแรกจะลงสนามนะ ทีมงานบอกน้าแมนไม่เปลี่ยน part เลยเหรออ๋อเมื่อไรผมอยากขี่ถ่ายคลิปเล่นๆถ่ายลงสนามช้าง บังโคลนหน้า 80,000 คาร์บอน ชุดข้างอีกข้างหนึ่งนะ
ครับ
250,000ถ้าล้มไปก็ 500,000ก็จอดไว้อยู่บ้านแหละดีสุดอาจารย์ต้นว่าไงสายบันเทิงคุณสายสปอร์ตอยู่แล้วเนี่ย
ก็นี่ไงเขาก็ใส่แล้วนี่ไง
เอ้า แล้วรถตัวเองอะ
ไม่เป็นไรผมธรรมดาผม P4 พอ แสนกว่าบาทพอ
แต่เดี๋ยวพามาดูตู้นี้ก่อนอาจารย์มาด้วยกันเร็วๆอาจารย์ต้น แต่ก่อนอื่นผมว่าผมเอานี่คืนก่อนดีกว่าวะเริ่มเสียว่า 700,000หารว่ะ
ตกไปไม่ได้นะมันหาร จะเอาอะไรเอาจะอะไรเอา
นี่เอาของเราระดับ4 ขีดพอ4 ขีดนี่กี่บาทนะ
ใช่ สี่
400,000ครับ
ขีดละแสนครับ
ขีดฮะ
ขีดละแสนครับ
ขีดละแสน
ขีดละแสน
จริงเหรอ
จริงครับ
ขีดละแสน
หานะบอกไม่หานะบอกไปก่อนนะ
จริงเหรอ
จริงครับ
โอ้ แล้วอย่างนี้ถ้าเรามาใส่อย่างเงี้ย
อุ้ย
ไม่หารไม่หารนะ
เดี๋ยว ต้น
เอาแล้ว ดาวแล้ว
ไอ้ กูให้มึงมาช่วยไม่ได้มึงมาลอน
คนละตัวสองตัวเรียบร้อย
400,000นะคนละครึ่งคนละ200,000เบาๆเรา
คนถือไม่เกี่ยวนะคนถือไม่เกี่ยว
เข้ามาใกล้ๆหน่อย แตะมือ
ฮะ
แตะมือแล้ว
ไม่ได้ดิเขาไม่เกี่ยว
ชิบหายแล้ว เชี่ย
ตกแล้วเป็นเจ้าของเลยนะ
ที่เนี่ยของที่เนี่ยเขามีประโยชน์เล่น
เหรอ
ของธรรมดา
เฮ้ยมือจะสั่นดิ ถอดเลนมาก่อน ถอดเลนมาก่อนถอดเลนมาก่อน โอ้เขาบอกนั่นไงไอ้สถานคู่ 4 ขีดแสดงว่าที่เนี่ยมีที่สวิตเรื่องของทุกอย่างถูกไหมอาจารย์ต้น
ครับ
แสดงว่าไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยาง
ครบจด
ครบเซตเลยเนาะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยาง service
ซื้อขาย
ซื้อขายใครที่อยากซื้อขาย
ล้างรถ
ล้างรถด้วย
ครับ
เฮ้ยอย่างนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์มาล้างนี่ได้ดิ
ได้ครับ
เข้าทางแล้ว
ก็นี่ไงพอดีเลยไงที่น้าจะลุ้นเอสวันอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ก็คือ
ลืมเป็นไปก่อนยืนตรงนี้
เดี๋ยวผมเอาบัตรมา
มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้หน่อย
อยู่นี่ไปก่อนนะ
เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย
โยนได้โยนใหญ่เลยฮะ
โดนบ่อยเหลือเกิน
โยนได้โยนแรกเลย400,000
400,000ต้นยืนฝั่งนี้ดีกว่า นี่
เขียนไปปะเขียนไป
โอ้โหโอ้ยเหลือ โอ้ยโชว์เหลือติงเกียร์ จิบหายแล้วกู นี่กูอยู่กับสุลต่านนะเนี่ย โอ้โหสุดจัดประหลัดบอก
เขี่ยให้เขี่ยให้
เขาบอกล่วง <laughs> ไม่เป็นมะม่วงก็ล่วงได้บอกตรงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่าวันนี้ที่พามาดูกับเรื่องของ บางกอกสตาร์ก็คือที่นี่จะเป็นร้านซื้อขายรถ
ซื้อขายรถครับ
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกอย่าง
service ครับ
service ไอ้คันที่คุมไว้นี่โหดมากเลยนะแต่เขาไม่ให้เปิด รถผม
เอาอีกแล้วจะเป็นเจ้าของอีกแล้ว
แน่นอนสายสุลต่านเราซื้ออย่างเดียว แต่คันนี้บอกเลยว่าสุดในรุ่น อีกหนึ่งคัน จานก๊อฟมันชื่ออะไรรุ่นอะไร
อาจีครับ
RG รถกาย
ไม่ชื่อจริงอาจารย์ก๊อฟชื่ออะไร
<laughs>
ไม่ได้ถามว่าชื่ออะไร
อาจารย์ก๊อฟเบี้ยวแล้วไม่ตรงเฟรมแล้ว ไม่อยู่ในเฟรมเลย
ชื่ออะไรถามว่าอาจารย์ก๊อฟชื่ออะไร
ชื่ออะไร อ่ะยืนนี่ครับยืนนี่ครับ อ่ะ สมมุติว่า เฮ้ยให้เหรอ
ใช่ครับ ก็คือต้องซื้อ gift voucher ก่อน 10,000 บาท
ด้วยก๊อฟด้วยนี่คือ10,000ใช่ไหม
เนี่ย 10,000 บาท
10,000ทำอะไรได้บ้าง
10,000 บาท
10,000ก็คือเอามา service ครับนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อือฮึ
ล้างรถ แล้วก็ในส่วนของคาเฟ่
อ่าฮะ
ได้หมดยกเว้นของแต่งอย่างเดียว
ยกเว้นของแต่ง
ครับ
ก็พูดง่ายว่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องล้างรถ service
ครับ
แล้วก็ได้บัตรนี้ฮะ
กินน้ำ แล้วกินน้ำ
อาบน้ำไหม
กินน้ำไม่ได้อาบน้ำ
อาบน้ำไม่ได้ครับนะ
อาบน้ำไม่มี
ไม่มีห้องอาบน้ำ
ไม่มีครับ
ไม่คือตอนนี้กูร้อนมากเลยเหี้ยเบรกร่วงนี่กูเหงื่อแตกเลย ฮะ ก็คือบัตรนี้สำหรับคนที่เป็น member
ใช่ครับแต่ว่าผมจะให้คนละ1สิทธิ์เท่านั้น
หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์
แล้วก็ผมจะมี number ตรงนี้
อ๋อมี number ตรงนั้น
ใช่ของน้าก็มีไม่เหมือนกันยังไม่ได้ลงระบบครับนะ
ดู number เก็บเก็บ
ได้ไปก็เท่านั้น
ยังไม่ได้ลงระบบ
อ๋อนี่ไงเขามี
เพราะว่า
number
ให้แค่0 ถึง 100ครับ
0 ถึง 100
ก็คือ100ใบจบ
ใช่ครับ
100 ใบ
น้ำแมนถือเลขที่เท่าไหร่
ใช่ครับ รับแค่100 คน
ฮะ
ดูก่อนเลขที่เท่าไหร่
มันเขายังไม่ลงระบบ
200กว่า
241
จัดไปเก็บไว้เก็บ
เขายังไม่ลงระบบ ได้แต่บัตรไอ้เหี้ยเขาไม่ลงระบบจานต้นคนละใบ
นี่ไง
นี่ เดี๋ยว เขายังไม่ลงระบบแต่ต้องบอกนิดนึงนะว่าถ้าเกิดคุณลงระบบเนี่ยคือมันไม่ได้เหมือน
240
ลอตเตอรี่เนาะมันเอามาใช้ได้
ใช่ครับไม่มีวันหมดอายุด้วยครับ
ซื้อลอตเตอรี่ถ้าซื้อลอตเตอรี่คือกินก็จบกัน
เฮ้ย ใช่
แต่อันนี้ซื้อไป10,000
ซื้อ 10,000 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรจนครบมูลค่า 10,000 บาท
ใช่ครับ
แต่มีสิทธิ์ลุ้น S พัน
ใช่ครับ
RR
ใช่ครับ
นี่คุณใจถึงมากเลยปี 2020 ด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่700,000 กว่านะ
700,000
700,000
ถ้ามือสองก็อยู่ประมาณ6กลางครับตอนนี้
เก่าป่ะเอาซื้อไว้ใบนึงก็ได้จบ
ไม่เดี๋ยว
เหมา
เอา ไฟเบรกกลับบ้านเลย ไม่รถตู้พร้อมป่ะ
รถตู้พร้อมพี่
เดี๋ยวไปขนเลย
รถตู้รออยู่
รถกระบะก็ได้นั่นน่ะ
อาจารย์ต้นมีความคิดเห็นไง
ก็คุ้มค่าครับก็ดีครับเก็บไว้ใช้ได้ ตลอด
ตลอดเลยเนาะ
ก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง3 ครั้งก็ได้แล้ว
สองครั้งสองครั้งสามครั้ง
3 ครั้งประมาณ
10,000
ต้องถามก่อนน้ำมันเครื่องอะไรอ่ะ
ผมใช้ปูโตไลครับ
พุตลายโอ้โอเค
ก็3 ครั้ง
3 ครั้ง 3 ครั้งก็คุ้มแล้ว
ครับ
ก็เหมือนเราไปซื้อน้ำมันเครื่องสูตรนะแต่นี้เราได้
อ่าฮะ ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องหรือขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ที่นี่บางกอกสตาร์รับซื้อขายรถดูแล maintenance ทำทุกอย่าง
ทุกอย่างครับครบวงจร
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครบวงจรใครที่สนใจนะก็มา ที่นี่ได้เลยแล้วก็
หมดเขต 29ครับนะลงทะเบียนหมดเขต29นี้เพราะว่า30นี้แจกแล้วจับ
ฮะ
เขตไม่กี่วันเอง
ฉลากแล้ว
นี่ซื้อก่อนน้าเลย5 ใบเลย
เสาร์นี้เปิดแล้วไง
เขาหนึ่งสิทธิ์หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์
น้าซื้อ5 ใบได้น้าก็ซื้อ 5 คันน้าก็ซื้อ5
ทำไมอ่ะ
คันไง
เอาจริงเหรอ
ไม่ได้ครับ
คน
หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ครับ
หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์อาจารย์ก๊อฟ
ต่อให้ซื้อ100,000ก็ได้แค่สิทธิ์เดียวครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าล็อกจะไม่มี
ไม่มีครับไม่มีแน่นอนเชิญน้ามาไลฟ์สดด้วยนะครับวันแจก
อันแน่ สัตว์แล้วถ้าเกิดจับกูได้นี่กูซวยเลยนะ <laughs> จับได้ซวยเหมือนกันนะ ดันรู้จักกันด้วยเอาวันนี้เราไม่รู้จักกันนะผมมาแบบไม่รู้จักกันเลย ไม่มีล็อก
ไม่มีครับ
แล้ววันที่30 จับเลยว่าใครจะได้คันนั้นไป
ครับ ใช่ครับ
กับการลงคือมาซื้อ member เพื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในราคา 10,000 บาท
ครับตอนนี้น่าจะ40-50แล้วครับ
4-50 ยังมีโอกาสรีบมานะ
เหลือไม่ถึงประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง ก๊อป ใบ
มีใบหนึ่งสิ
โอนตังดิโอนดิโอน
เนี่ยครับการซื้อก็แค่
ง่ายง่าย
ส่งชื่อเบอร์โทร
เข้าไปที่
วันเดือนปีเกิดเข้ามาในเพจได้เลยครับเนี่ยครับอย่างคนที่ซื้อ
อ๋อเพจไหนครับเพจไหน
เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ
เลยอะ
อันนี้
มันพุ่งเข้ามาเลยเนี่ย
ใครที่อันนี้เนี่ยอันนี้ใครที่สนใจนะเข้ามาที่นี่เพจ Bangkok Star แล้วก็มา register เอา
ใช่
แล้วก็จะมีการติดต่อ
มีแอดมินคอยตอบอยู่แล้ว
ว่าจะโอนเงินไปที่ไหนยังไง
ใช่ครับ
แล้วก็รอลุ้นกันวันที่30เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณมากครับ
เวลา
ครับผม
กี่วัน
เหลือวันนี้วันที่เท่าไหร่ 26 อีก4
26 ครับ
27 แล้ว
วัน 27อีก3วัน
27
เดี๋ยว2 วันดิสำหรับการซื้อ
อ๋อใช่
3 วัน27 28 29 3 วัน
3 วันในการซื้อนะเพราะว่าเกิดใครช้าก็อด
ขายไม่หมดก็แจกครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ต่อให้ไม่ถึง100 ก็แจก
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อแล้วอย่าซื้อ
ไม่แต่จะแจกคนที่ซื้อเท่านั้นครับ
อ๋อ
ครับ สมมุติว่าไม่ถึง100ไม่ถึง100คน
ไม่ถึง100 คน
50คนก็แจกครับ
ก็แจก
ครับ
เพราะฉะนั้น อะไรมันคือกักอะไร
เอาวันนี้หนึ่งขีด
คนละ 5,000 คนละ5,000
ไม่ได้ได้ขีดเดียวจะแบ่งครึ่งยังไงรถมอเตอร์ไซค์นะ
ก็ผัดกันขี่ไง
ไม่ใช่นมเค้กนะ
<laughs> ก็ผัดกันขี่ถ้าถูกว่าก็ผัดกันขี่ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ต้น
เชิญต่อเลยครับ
ฝากถึงงานสายบันเทิงหน่อย
งานสายบันเทิงก็วันที่ 25 พฤษภาคมครับโบนันซ่าเขาใหญ่
อือฮึ
ครับ
ก็เป็น
meeting ประจำปีเป็นปีที่
racing ประจำปี
11
อ่าฮะ
ฮาร์เลย์ไม่ม่วงงานได้ไหม
ไปที่
ฮาร์เลย์ไหม
น้าไปอยู่แล้วแต่เขาไม่มั่วอยู่แล้ว
ฮาร์เลย์ม่วงงานวัดได้ไหม
ได้ดิชอบแล้ว
เฮ้ยคราวนี้ไม่ได้นะยังไง
ผมชอบอยู่แล้วเวลาผมพี่ขับเข้าไปเยอะๆนะมันจะเสียงว่าดับไม่ดับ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  ผมชอบมากเลยดับไม่ดับเนี่ย
ฮาร์เลย์
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ชมไลฟ์อยู่ก็ฝากด้วยแล้วกันเป็นอีกหนึ่งงานที่หนึ่งวันที่เราพามาดูของแพงแพง
อย่าไปยุ่งกับเขาดิอย่าไปยุ่ง
เฮ้ยอย่ามาถ่ายดิกูอุตส่าห์ปิดไว้อยู่
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยคนละเท่าไหร่นะ
200,000
คนละ200,000
สี่ขีดนี่สี่ขีดเดี๋ยว10
4 ขีด
ขีดทำตกละ
ลอง
ตกมาไม่ได้นะ
คนละ700,000
คนละ700,000
อันนั้นเขียนไว้ใต้ท้องรถก่อน
เขี่ยไว้เขี่ยไว้เขี่ยไว้ อย่าให้ใครเห็น
400,000เขียนไว้แล้ว400,000 เขียนไว้แล้ว
เขี่ยไว้ โอ้โหเขี่ยล่วงด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ชมอยู่ก็ฝากด้วยกับอีกหนึ่งร้านมันๆนะก็เรียกว่าบางกอกสตาร์ที่มาทำอีเวนต์ให้คืนกับ ผู้ซื้อเนาะ
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าไงล่ะแค่ซื้อคูปอง ก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วคูปองนั้นก็ใช้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นวัน
ได้ทั้งร้านยกเว้นของแต่งแค่นั้นเอง
ยกเว้นของแต่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแล service ล้างรถอะไรเงี้ยได้ครบ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้อีกหนึ่งงานด้วยแล้วก็ เดี๋ยวเอาไฟเบรกกลับบ้านละ
เอาจริงไปไหน
ฮะ ช่างมาแล้วด้วย ช่างมาแล้วด้วย <laughs> ช่าง ต้นชอบแกล้ง
ที่ก่อน
นะ
ไงหล่อไหมครับผมแต่งตัวหล่อไหม
อ๋อเป็นไงล่ะ เดี๋ยว ดูเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่ก็ดี
ไม่เอาไม่เอา
ออก
ไม่ออก ไม่เอา โอ้โห
สำหรับ 10,000 บาท 10,000 บาทของท่านคนที่ service คือคนนี้ วันที่จะหลับตาข้างเดียวทำ
โอ้โหพูดไป
แล้วไข ลืมไขน็อตบ้างน็อตเหลือบ้างน็อตเกินบ้างก็คือคนนี้
ไม่ ไอ้น็อตผมรอบที่แล้วเหลือมาสองไอ้4-5 ตัวมันคือน็อตอะไรช่าง
อ๋อผมถอดมาเก็บไว้
เป็นไงล่ะ
ลด
ผมเลย
สะสม
น้ำหนัก
บอกลูกค้าไว้ลดน้ำหนักลดน้ำ
ลดน้ำหนัก
อ๋อ
หนัก
ลดน้ำหนัก
ไล่เบา
ลดน้ำหนักไล่เบา
ใช่ครับไล่เบา
ของอาจารย์ต้นเยอะปะ
โอ้ยเยอะ
เยอะ
เหลือทุกรอบ
มาที่นี่จะเบาขึ้นทุกรอบ
ใช่
ยิ่งมายิ่งเบาอีกหน่อยไปลงแฟริ่งไม่หายหมด
พูด เล่นไปถึงขนาดนั้นช่างเก่งครับ
ใช่เพราะฉะนั้นก็
ความสามารถเยอะ
ใครที่สนใจเรื่องอย่างที่บอกแล้วนะนี่ แจก แค่คุณมาร่วมสนุกกับการซื้อคูปองจบแค่นั้นแหละแล้วก็ฝากด้วยไปอาจารย์ต้นกลับบ้าน
ได้กลับบ้าน
ไป
ไป
เดี๋ยวไอ้เหี้ย200,000ไปรออะไรเราไป
นะพี่ดูอย่าเพิ่งปิดดิไปดูโอ้โหผมอยากนำเสนอมากเลยโว้ยไมตี้
เฮ้ยอะไร โอ้อ๋อ ช่วงนี้คุณบ้าไมตี้นี่หว่า เดี๋ยวก็แพงอีกอะ
ไอ้แพงหรอมันจะแพงได้ไง
นี่
นี่ เนี่ย
อันนี้ไว้ใส่มอไซค์ใช่ไหม
ใช่ผมไม่ขนมอไซค์ผม
จริงๆมันสวยนะ เมื่อก่อนก็ใช้อยู่ เมื่อก่อนก็ใช้เคยซื้อมาเก็บว่าวาง 7M นี่มือกล้องเมื่อกี้จานก๊อฟ นี่ดูหน้า เบ้าหน้าหรือเบ้าหน้า <laughs> นี่คันนี้หมดไปเท่าไหร่
เพิ่งซื้อมา
เพิ่งซื้อมาหมดไปเท่าไหร่ล่ะ
เทิร์นรถกันไปครับผมมีกระบะคันหนึ่งผมสวนกันไป
80,000
แล้วผมเงินเพิ่มเงินประมาณ 70,000
อ๋อก็ไม่เยอะนะ
ครับ
เฮ้ยจานก๊อฟจะไปโดนเดี๋ยวหัก ดู
นะ
โอ้
มีบันไดด้วย
มีบันไดไม่ขนจริง
สายขนสายขน
อ๋อสายขน สบายแล้วอ่ะไป
นะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว นี่บางกอกสตาร์ อยู่เส้นเลียบด่วน
เรียบด่วนครับ
หน้าคาราโอเกะซิตี้
ใช่ครับ
ไปจบแค่นี้แหละ
เรียบ
สวัสดีครับ
ครับ